ยลอตเตอรี่ยังคือเป็นจังสี่เนาะบาทไอ้น้อมนมีตีแหลกเบิดเอาโลดใช่ล่ะเนี่ยว่าสิซื้อตัวนี้ไหมอ้าวยังเนี่ยวีกอยู่ก็มีพุ่นอ่ะขาดมือไปก็มีโอ้ยลอตเตอรี่ยังแนวเนี่ยโอ้ยมันมีตีแหลกเบิดแล้วมันแม่นลอตเตอรี่อีหลีหรืออีเหลนเนี่ยเฮ้อมันของแท้หรือของปลอมเนี่ย
ของแท้ค่ะ
เอาคันถือคอสิเพชรจังไหนเนี่ยเอามันสิขึ้นเงินได้บ่มันขาดแนวเนี่ย
ขึ้นได้อยู่
ขึ้นได้ครับขั้น
บาโคดยังบ่น่ะ
ขั้นขึ้นบ่ได้รับประกันเลย
เจ้ารับประกันเด้อ
ขึ้นให้เลย
เอาเจ้ารับปากแล้วเด้อเอาโอเคเอาเจ้ารับปากแล้วเด้อ
ครับผม
ค่ะ
นี่เด้อใบนี่เด้อพี่น้องเด้อเอาเพิ่นรับปากแล้วพี่น้องครับลอตเตอรี่ยังบูแนวนี่เอาเบิ่งคลิปนี่ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยถ่ายคลิปลอตเตอรี่ก่อนพี่น้องลอตเตอรี่ยังคือเป็นจังซี่จะได้บัตรนี่ใช่ล่ะผู้ใดเป็นคนขายนั่นมาวิจารณ์ในเบิ่งกันน่ะยังคือเป็นจังซี่ลอตเตอรี่ยังคือเป็นแนวเนี่ยโอ้ยมันเปิดเหตุการณ์ยังคือลอตเตอรี่คือเป็นจังซี่บัตรนี่มุนเดเล่อยู่บัตรนี่ใช่ล่ะใช่ล่ะใช่ล่ะเจ้าของผู้ขายลอตเตอรี่ว่าสู้ฟังกันน่ะมันเป็นหยังเนี่ย
ไปใช่ล่ะ
เนี่ยแม่มึงตีน่ะลอตเตอรี่ยังขึ้นสีนี่จะได้บัตรนี่นี่เมียอุ้ย
เข้าห้องน้ำอยู่บ่
มามามาสู้ฟังดูเป็นหยังขึ้นเป็นจังซี่เบิดสู้อันเลยเนี่ยเนี่ยแปลกใจจังลอตเตอรี่ทำไมถึงเป็นแบบนี้พี่น้องเอ๋ยนะครับมาเบิ่งกับจานร้อยนะพี่น้องครับนี่คือจังลอตเตอรี่โบราณลอตเตอรี่เก่าไปจังสั่นซะดิมึงตีนั่นเป็นสู้อันเลยแม่ลอตเตอรี่ยังเป็นจังซี่บัตรนี่
มันเกลือขี้ต้มรถลม้
โอ ยนี่แม่โอ้ยโพดแล้วโพดแล้วใส่ละมาแล้วบ่มันเป็นน้ำยังลอตเตอรี่เจ้าเป็นยังคือเป็นจังซี่
ค่ารถล่มค่ะ
ฮะ
ค่ารถล่ม
<laughs> รถล่ม
ค่ะ
รถยังรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
แม่นค่ะ
ไปขายลอตเตอรี่
แม่นมันเมิน
โอ้ บัตรนี้มันถืออีหยังนี่คือเป็นจังซี่
ถือขี้ตมค่ะ
ถือขี้ตมข้างทางเนี่ย
แม่น
ปีนท้องเลยบ่ใส่มีห้อยบ่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
นี่เล็กๆน้อยๆ
แม่ค้าลอตเตอรี่นะครับผ้าลอตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์ล่มมันก็เลยเกือขี้ตมบัดนี้ไปต่างแข่งมันบ่เนี่ย
แม่นค่ะ
โอ้ยผัวผัวกับบ่เบิ่งเมียแน่นอนเจ้าก็ดีเนาะ
บ่บ่ได้มานํกันครับบ่ได้มานํกันมื้อนั้นค่าเฮ็ดงานอยู่
บ่ โอ้ยเกือขี้ตมแล้วบัดนี้ข่อยถามเจ้าได้บัดเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันดำๆมันเปื้อนๆจังซี่เนาะบัดคันมันถือเอาสมมุติมันถือสองตัวจังซี่
ค่ะ
เออไปคืนเงินได้บ่เนี่ย
ได้อยู่ค่ะ
เขาเจ้าบ่ว่าบ่
บ่ว่า
เอาเจ้ารับผิดชอบข่อยเด้อข่อยสิซื้อซอยเจ้าเด้อข่อยรีตนเจ้าบางทีล่ะพี่น้องครับเดี๋ยวจัดร้อยสิเหมาลอตเตอรี่พี่น้องบางทีล่ะที่แรกเขาว่ามันเอ้าลอตเตอรี่ยังคือมีห้อยเลือดซะดิมันคือมีห้อยเลือดไปได้แท้บ่เมียนครับพี่น้องพี่ขึ้นมาขี้ต้มล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยพุ่นน่ะเพี่ยเออโอ้ยเอาเอาเอาขอสิซอยเจ้าขอรีตนเจ้าเจ้าผ้ารถล่มก็ข่อยจักใบเอานับเบิ่งดูจักใบนี่เอานั่นแหละเอาเบิดนั่นละบางทีล่ะมันมันหนีบกับบ่อยู่ล่ะพี่น้องนะครับลอตเตอรี่จะได้มาดำคักเด้อซะนี่
เก้าเก้าใบค่ะ
เก้าใบบ่ โอ้ยเนาะตะลิโตนศาสตร์คนโอ้ตัวนี้ยังคักบัดนี้อ้าวพุ่นน่ะว่ามันอันผู้เฒ่านำนำมากซิแม่นขี้ตมหรือเลือดเนี่ยบ่ว่ามันเลือดคนน่ะโอ้ยตะลิโตนศาสตร์พี่น้องเอ้ยเอาเอาฟ้าวขายฟ้าวมันเบิดเด้อแต่ว่าแต่ว่าบ่เป็นหยังตัวเออคันถึงแล้ววันที่หนึ่งเจ้าไปขึ้นเงินให้ข่อยเด้อ
ค่ะค่ะ
ข่อยย่านเด้อข่อยย่านเป็นลอตเตอรี่เก่าลอตเตอรี่เบิ่งวันที่ก่อนมันแม่นบ่ล่ะ
วันที่วันที่ก็ได้ครับ
เบิ่งวันที่ก่อนพี่น้องเบิ่งวันที่ก่อน วันที่หนึ่งเนาะอ่าวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งอ่าเอาวันที่หนึ่งเบิดอยู่สอกเอาสนเอาเอาให้พี่น้องมาต้องกันจะเราซื้อเลขอย่างแนงวันนี้นะครับพี่น้องเลขทะเบียนรถนี่ละเลขทะเบียนรถจันร้อยนี่ละพี่น้องนะครับนี่เอาแต่ว่ามันคือเก่าแท้จะได้บัตรนี่เพราะว่ามันลอตเตอรี่ปลอมที่เห็นที่เรียกมันแมนบ่สนอกบางทีพุ่นน่ะสีสัน <laughs> ปกติก็เจ้าขาวเบิ่นๆวันๆอยู่ไปจังไหนจังไหนไปล่มซะได้บัตรนี่ฮะ
มันเมินค่ะ
มันมึน
ไปไปขาย
ฝนตก
อยู่ในทางอยู่ในทางหินแดง
อ๋อฝนตกมันก็เลยเจิดทะเลดเลยมันว่าลอตเตอรี่ห่าง <laughs> เอาเอาเอาโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละพี่น้องนะครับมาเบิ่งลอตเตอรี่อหยังมันคือเป็นจังซี่จะได้แข็งกีแดของลอตเตอรี่ปลอมที่เรียกนะบัดได้เถี่ยสรุปแล้วคือแม่ค้าขายลอตเตอรี่พารถแหกโค้งเนาะรถแสลกวันซะเออเอาซอยกันซอยกันนี่ละพี่น้องจานร้อยซื้อนี่ละเบิ่งท่านกับเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งบ่ท่านกับบ่เป็นหยังนะครับนี่ละเอาเสียงดวงน้ำกันนะครับมาเมื่อนี้เห็นลอตเตอรี่เพิ่นมาว่าเพิ่นพารถล้มก็เลยรีตวนเพิ่นก็เลยซอยเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องเอาเทื่อถือสองตัวท้ายเอาเก็บมาเก้าใบเนาะโอเคครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละพี่น้องเอาลอตเตอรี่หยังคือเป็นจังซี่โอ้โพดแล้ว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 มา